Three two one go. Welcome back to my TikTok live. เบื่อแน่อะไรแน่นะครับ มาในตอนนี้เบื่อแน่อะไรแน่ มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไปจะ5 โมงแล้ว ก็ใช้เวลาว่าง ทั้งวัน <laughs> อากาศร้อนมากช่วงนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ viewer ทั้งหลาย ขอบพระคุณมากครับ อันนี้มันเบื่อด้วยเนี่ย เบื่อเนี่ยอะไรเนี่ย ก็ มันไม่ชัดเจนอะ ก็เป้าหมายหลักเราคืออยากจะ complete mission ของ TikTok ด้วยนะครับ แล้วก็มาจอยมาคุยอะไรนี่แหละ แลกเปลี่ยนก็ได้นะครับ ในไลฟ์นี้ผม คุยคนเดียวแล้วมันเหนื่อย มันเบื่อด้วย แล้วก็ กำลัง อยากจะข้ามขีดจำกัดของตัวเองได้ว่าอยากจะ เปลี่ยนสายอาชีพการทำงานได้มั้งอยากจะเป็น <laughs> อยากจะเป็นนู่น อยากจะเป็นนี่ เป็นแต่นี่ ตอนนี้นะ กรุงเทพเงียบมากครับ ตอนนี้วันนี้วันเสาร์5 โมงเย็นเงียบมาก คนน่าจะไปห้างหมดหรือว่า จะนี่ สวัสดีทุกคนเด้อที่มาจอย ในไลฟ์นี้ ผมไม่รู้จะพูดอะไร ผมพูดไปเรื่อยลายๆไปเรื่อย โอ้โหแดดแรงมาก จะสั่น สวัสดีครับ โอ้ยผมเสียทรงแล้ว ลมมันแรงอ่ะ ว้าว ข้างหลังผมแบบชอบมากเลยอะ ชอบ สวัสดีครับ ไอคอมเมนต์มาถามมาอะไรได้เยอะผมว่าพร้อมที่จะตอบ ผมไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ว่าง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมไอเนี่ยฝากติดตาม YouTube ผมหน่อยชื่อไอ คุกคาลิฟาคุณอาทิตย์ ผมจะเปลี่ยนชื่อช่องมันพูดยาก อันนี้หมุน360 องศาให้ดูนะครับ ตอนนี้กรุงเทพเงียบมากนะ บรรยากาศโดยรอบก็ โอ้โห สวัสดีครับ นึกไม่รู้จะพูดอะไรวันนี้มาแบบ feel แบบ sad ๆหน่อยแบบ แบบเซ็งอ่ะ พูดไม่เก่งเลยวันนี้เซ็ง30 นาทีจะถึงไหมเนี่ย ผมอยากจะไลฟ์ให้มันถึง30 นาทีอ่ะ หาที่ตั้งกล้องก่อน จะได้นิ่งๆหน่อย เนี่ย ตอนไลฟ์เนี่ยมันกล้องโคตรชัดเลยแต่ว่าตอน <laughs> เอาไปแชร์ลงอ่ะ มันไม่ชัดแล้วก็เสียงไมค์ผมมันไม่ดีด้วยไม่รู้เป็นอะไรทำโทรศัพท์ร่วงบ่อยมั้ง สวัสดีครับ140คนดูแล้วตอนนี้ ถามได้เด้อผมไม่รู้จะพูดอะไรหัวข้อเรื่องอะไรดีอ่ะตอนนี้มันเบื่ออ่ะวันนี้มันเบื่อมันเสาร์แล้วแบบ ร้อนด้วยแล้วก็ออกมาข้างนอกในลมพัดเย็นดีหน่อยนะครับ สวัสดีครับ ไหนละที่เธอบอกเธอรักอยากฟังซ้ำฉันยังอยากจะถามเธอกลับไปอีกซ้ำซ้ำทั้งที่รู้ว่าใจเธอไม่คิดจริงจัง แต่ยังนานใจก็ยังไม่ฟังอันนี้เพลงผมนะนี่ ผมทำเพลงด้วยเพลงว่ารอฟังซ้ำไหนละที่เธอบอกเพ้อรักอยากฟังซ้ำฉันยังอยากจะถามเธอกลับไปอีกซ้ำซ้ำ ทั้งที่รู้ว่าใจเธอไม่คิดจริงจังเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องก่อน วันนี้พอจะคุยเรื่องอะไรวะ เตะ เตะ เตะเมื่อกี้กับล้มเลยโอ้โหเนี่ย เห็นป่ะ ไอ้ที่หมอนจอดรถอ่ะโอ้โหเกือบล้มเลยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห โอ้ยเพื่อนนนท์ไม่เห็นเข้ามาเลยเนาะวันนี้เนาะ สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับผม Really K นะครับAKAK นะฮะ ผมชอบทำเพลงตอนนี้ หาที่ทำดีๆอยู่ยังไม่ได้อันนี้เลย ตอนเอาลง YouTube หรือเอาลง TikTok ก็แบบฮึมฮัมไว้ก่อนเพราะว่ามันจะลืมไม่ใช่หรอกลืมทำนองลืมเนื้อเพลงเราแล้วก็ รีบอัดทำผ่านโทรศัพท์มือถือแล้วก็แบบรีบอัพเข้าไปก่อน วันใดวันหนึ่งมีโอกาสที่แบบมีเวลาว่างหรืออะไรเดี๋ยวผมจะค่อยมานั่งทำโน้ตทำอะไรให้มันดีๆหน่อย อยากจะสื่อสารผ่านเพลงเพราะว่า ลำพังคำพูดผมนี่ไม่ใช่ top person นะไม่ใช่บุคคลที่สำคัญของโลกมันไม่มีใครมาฟังคำพูดผมหรอกผมก็อยากจะฝากไว้ในเพลงเผื่อเพลงเพลงหนึ่งมันไปโดนใจใครเข้าหรือว่าเพลงอะไรก็แล้วแต่แต่ถึงกระนั้นนะมันก็ทำมาจากสิ่งที่ ผมคิดได้สิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารทำให้ตัวเองชอบก่อนอันดับแรกผมก็ทำไว้ใครไม่ชอบไม่เป็นไร แต่เราทำให้มันถูกแค่ โอ้ยลมเย็นดีเด้มาทางนี้นะ สวัสดีครับใครอยู่กรุงเทพบ้างขอเสียงหน่อยเร็วว่าอะไรครับ พี่ผมอยู่กรุงเทพนะตอนนี้นะ ผมอยากเปลี่ยนอาศัยอาชีพงานไม่รู้ผมทำงานบริหารอาคารอยู่ตอนนี้นะ เป็นฝ่ายอาคารแล้วทีนี้ ไอ้ผมอยู่ฝ่ายอาคารเนาะ ผมก็เลยแบบ มันอะไรวะ โอ้ผมไปนั่งเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยแต่ว่าผมก็อยากเปลี่ยนสายอาชีพดูมั้งเพราะว่าทำมาแล้วมัน ไม่ใช่มันไม่ดี ก็อยากลองเปลี่ยนใหม่หัวเรามันคิดว่าเอ้ยเปลี่ยนงานใหม่ดีไหมวะอะไรประมาณนี้ คิดได้เนาะทำไปก่อนก็ไม่ทำ สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแบบนี้แบบเซ็งๆอ่ะ เหมือนไม่มีใครรักอ่ะ <laughs> เหมือนไม่โดนรักอ่ะก็เลยบอกเซ็งแท้ ผมมี YouTube อยู่ด้วยพี่ฝากทุกคนติดตามให้หน่อยผมอยากได้50 Subscribe แล้วก็ผมจะได้ไลฟ์ใน YouTube อ่ะจริงๆอยากไลฟ์ใน YouTube อันนี้นั่งข้างถนนนะเนี่ย เฮ้ยเรานั่งข้างถนนแม่ผมนั่งข้างถนนนะแม่วันนี้อ่ะ ดูดิ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณที่ไลฟ์ขอบคุณที่ไลฟ์ ไลฟ์นี้นะครับผม อยู่คนเดียวอีกแล้ว โอ้โว้โว้โว้ ถ้ามีกีตาร์นะเดี๋ยวผม คือผมอยากจะไปร้องเพลงที่สยามอ่ะผมเอากีตาร์ไปร้องเพลงที่สยามเนี่ย หาวันอยู่ จริงๆ อยากจะไปร้องเพลงแผนของผมคือจะไปร้องเพลงไม่กี่เพลงแล้วก็ ร้องอยู่อย่างนั้น จริงๆอยากไปร้องเพลงที่สยามครับแล้วผมจะไปไลฟ์ด้วย สยามในเซ็นทรัลเวิลด์เยาวราช ป๊าดพูดถึงร้องเพลงแล้วคนหายไป10-20 ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรวันนี้ผมไม่มีคอนเทนต์อะไรจะพูดผมไม่มีเรื่องอะไรจะพูดมากขนาดนั้นเลยวันนี้ ก็ เดินข้างถนนนะฮะ โอ้ใคร ก็เดิน กี่นาทีแล้วไม่ได้ดูเท่าไหร่อ่ะ อันนี้มาไลฟ์ไลน์ไปเรื่อย นะผมมาไลฟ์แล้วก็ฝากช่อง YouTube ผมฝากติดตามใน TikTok ผมเลยเด้อ เผื่อมีอะไรที่แบบมัน น่าสนใจ ไม่ใช่วันนี้อาจจะเป็นอนาคตก็ได้ที่ผมน่าสนใจ เหมือนผมนี่แหละเนี่ยไม่เห็นน่าสนใจเลยตอนนี้นะ ก็ หาหน้าเขาแดกเลย หาหน้าเขาแดกก่อน ว้าว เออวิวนี้ดิวรู้สึกดีนะครับ วิวดี <laughs> วิวดีขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ด้วยนะครับผมมาบ่อยแล้ว เขาน่าจะจำเราได้เยอะแยะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันตอนนี้ก็ทักทายได้สวัสดีอย่างเดียวเพราะว่า ไม่รู้จะพูดอะไรครับ ผมหางานทำอยู่ตอนนี้นะพี่เอาจริงๆเด้อ ผมไม่มีงานทำที่แบบอยากจะทำอันนั้นนะ ตอนนี้ผมหางานทำอยู่ตอนนี้นะ ผมหาเลาะเล่นเฉยอยู่ ทำแล้วก็ได้งานแล้วเนี่ย อากาศเย็นดีครับอากาศเย็นดีเนี่ยแต่ว่ามันเงียบหน่อยรู้สึกว่ามันเงียบมากเลยกรุงเทพวันนี้ คนไปไหนหมดวะ ไม่หรือว่ามาดูไลฟ์ อันนี้ผมจะเข้าตึกแล้ว อันนี้ก็ไลฟ์ อยู่เนี่ย คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอไม่เจอกันกับฉัน โอเค we are here สวัสดีครับขอบคุณด้วยที่ยังโอ้โหที่ยังดูติดดูผมอยู่ดู เขินอย่างเลยอ่ะเกาะเสาแล้วเนี่ย ไอ <laughs> คนมองว่าเฮ้ยไอเนี่ยทำอะไรวะเกาะเสาด้วยวะกัน เกาะเสาเถียงเนาะ ตรงนั้นเขาปิดผมเดินไปไม่ได้ อันนี้ผมเดินอ้อมเลยเนี่ย เดินเดินล้อเลย All Season Place Three Buildings คือผมชอบนะที่นี่นะผมชอบอยู่อะไร ก็เลยมาบ่อย เพราะว่าชอบพื้นที่ด้วยมันใกล้บ้านด้วยนะครับเนี่ยเวลาสาดกล้องไปโอ้โหดูมันอยู่ในใจกลางเมืองที่แบบอันนี้มันรู้สึกมันดูลับมาก อ่านไม่ทันอ่ะเมื่อกี้เนี่ย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูผมเด้อเพราะว่า เนี่ย ไม่รู้อะไรเลยผมเนี่ย เออ แล้วขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูผมนะครับ เนี่ยผมก็เดินไปอย่างนี้แล้วนี่เราพูดไม่เก่งเนาะเรายังใหม่อยู่ไง ในวงการนี้เรายังใหม่มากเนาะเดินไปเดินมาเผื่อคิดได้ไง ตอนนี้คิดยังคิดไม่ได้ โอ้ my god ทำไมไม่ตั้งกล้องไว้เฉยๆครับ ขอบคุณเด้อครับ140กว่าคนดูเนี่ย ก็แบบ I appreciate เอ้าเขาปิด มัวแต่ไลฟ์ไง เกือบโดนตำแล้วเมื่อกี้เนี่ย เกือบโดนชน สวัสดีครับ ผมอยากจะไลฟ์ให้ถึง30นาทีแล้วพูดอีกแล้ว พูดแต่เรื่องเก่าแล้วผมเนี่ยแดดแรงเลยที่เธอบอก Damn <laughs> เออก็พูดเลยอ่ะ ดูไม่มีสาระนะผมช่องผมเนี่ย อยากจะมีสาระกับเขาบ้างอะ <laughs> กำลังหาอยู่ หายากมากสาระเนี่ย <laughs> โอ้ยเนี่ยผมกำลังจะเดินเข้าตึกแล้ว ผมกำลังจะปิดไลฟ์แล้ว น่าจะรบกวนผู้ชมมากพอแล้วเนาะที่ผมเดินเข้าฝั่งนี้ดีกว่าว่ะ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม You got to go for flash go You got a flash go เดี๋ยวผมจะเข้าไปดู ผมยังเล่นไม่เป็นเลยอะฟีเจอร์พวกนี้นะ เปรียบฉันเป็นแมว ก็เนี่ยผมเดินเข้าตึกแล้วอีกสักหน่อยก็จะปิดไลฟ์แล้วครับ จะปิดไลฟ์แล้วผมมา Start Flash Go ผมจะเดินเข้าตึกแล้วนะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูนะครับวันนี้ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยถ้าไม่มีคนดูผมก็พูดต่อไม่ได้นานนะจริงๆมันก็หมดกำลังใจอะเนาะไม่มีใครดูโอ้ย เปิดมาก็ไม่มีใครดู ขอบคุณนะครับผมจะปิดไลฟ์แล้วนะครับ เนี่ยพรุ่งนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นนะผมจะมาไลฟ์ใหม่ นะครับขอบคุณเด้อ 4 โมงเย็นหน้า 4 โมงเย็นพรุ่งนี้ 4 โมงเย็นพรุ่งนี้นะครับขอบคุณนะครับผม เข้าได้เพียงทางนี้ละ แดง โอ้ ปวดร้อนเลยข้างนอก อ๋อ นึกว่าหลงทางนะมืดจังเลยอ่ะ สวัสดีครับ พี่ติ๊ก พี่ติ๊กโอ้สวัสดีครับพี่ติ๊ก สวัสดีครับแม่ผมเนี่ยเห็นว่าเนี่ยมาเดินอยู่ในห้างอย่างเนี้ย เห็นว่าเนี่ย ตอนรับพ่อพันปีเข้าไลฟ์นะครับผม <laughs> แม่เจ้าเห็นว่านี่แม่ เนี่ย ลูกชายแม่เนี่ยบ้างมาก <laughs> ยายติ๊ก แม่ผมหล่อไหมแม่ นั่งอยู่ข้างล่างด้วย ฮะ ขอบคุณครับ เมื่อกี้เนี่ยใส่แว่นแล้วก็บอกว่าสุดยอดครับอย่างนั้นแหละ สุดยอดค่ะเขาว่าอย่างเงี้ยแม่ไอ้บอก ก็คนมันหล่อเนาะ อะไรนะครับผมว่า โอเคนะครับโอเคนะครับผมปิดไลฟ์แล้ว รักแม่นะครับผมแม่ไปแล้วเด้อบาย